สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแซมนะครับที่ศูนย์รถมือสองนะครับราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถทางเลือกสองทางเลือกนะครับ ที่สำหรับลูกค้าที่ว่ากังวลเรื่องค่าน้ำมันเบนซินนะครับ ที่ทุกวันนี้ขึ้นเอาขึ้นเอานะครับ นี่เป็นคันนี้นะครับ คันนี้นะครับจะเป็น Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก E นะครับ CNG ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้ทำมีคันนี้ทำการติด CNG มาให้แล้วนะครับ แต่เป็น CNG เดิมของทาง Toyota นะครับ ที่เขาติดมาให้นะครับ เราไม่มีการติดเพิ่มนะครับ คันนี้เป็น ซี จี CNG เดิมโรงงานนะครับ เหมาะกับคนที่อยากประหยัดน้ำมันนะครับ ผมว่าบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์มากครับ เพราะมันสามารถวิ่งน้ำมันได้อย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือวิ่ง CNG ก็ได้นะครับ ประหยัดน้ำมันในยุคสมัยนี้มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูด้านนอกกันนะครับ ว่าด้านนอกของเจ้า Altis CNG นะครับจะแตกต่างจากตัวตัวอื่นเยอะมากแค่ไหนนะครับ เริ่มจากกระจังหน้าก่อนนะครับ กระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับโลโก้ทางโตโยต้าที่อยู่ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าของเขานะครับ จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ มาพร้อมไฟสูงแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ คันนี้ยังไม่มีตัวไฟตัดหมอกนะครับ แต่มีแค่ไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับ ต่อมานะครับ เรื่องยางนะเรื่องล้อแม็กนะครับเพราะล้อแม็กของเขาจะเป็นล้ออัลลอยนะครับ ขนาด สิบหก นิ้วนะครับคันนี้ คันนี้นะครับมาพร้อมกับยางโยโกฮาม่าปี สิบเก้า นะครับ ยางใหม่นะครับ ระบบเบรกนะครับคันนี้จะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ มาพร้อมระบบ ABS นะครับ ช่วยการป้องกันล้อล็อกอย่างกระทันหันเวลาเบรกกระทันหันนะครับ กระจกมองข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ที่จับประตูนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าว่าเจ้า Altis CNG คันนี้นะครับข้างในเขาจะเป็นสภาพแบบไหนนะครับ เริ่มมาจากฝั่งประตูก่อนนะครับ ฝั่งประตูนะครับจะเป็นตัวสีครีมนะครับ ตัวนี้หนังสีครีมนะครับ กระจกมองข้างกระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ นี่ให้ดูเบาะเลยครับคันนี้ครับเบาะผมบอกเลยว่าสภาพเบาะค่อนข้างที่จะใหม่นะครับ จริงๆแล้วคันนี้นะครับเบาะเดิมเขาเป็นเบาะผ้านะครับทางเราทำการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนเองนะครับ เบาะหนังเลยสภาพใหม่แบบนี้นะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับปุ่มที่เราสามารถเลือกโหมด ซี เอ็น จี ได้นะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูข้างในตัวรถกันดีกว่าว่าเจ้าคันนี้นะครับข้างในจะเป็นยังไงนะครับ อ่าปิด ลง ปรับแอร์ลง อย่างแรกนะครับพวงมาลัยของเขานะครับพวงมาลัยแบบ Multifunction แบบสามก้านนะครับที่ลูกค้าสามารถเพิ่มเสียงได้นะครับ หรือ ลดเสียงได้เหมือนกันนะครับลูกค้าไม่ต้องเลื่อนมือไปปรับนะครับเลื่อนจากพวงมาลัยได้เลย ตัวนี้ยังไม่มี cruise control มาให้นะครับยังมีแค่ตัว อ่าเปิดเสียงเปิดเสียงรับเสียงได้นะครับ หน้าปัดเรืองไมล์ของเขานะครับคันนี้วิ่งมาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันหกร้อยสิบเจ็ด โลนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้รถไมล์แท้แน่นอนครับ หน้าปัดเรืองไมล์สังเกตนะครับเขาจะมีบอกว่าน้ำมันนะครับตรงนี้คือน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับว่าน้ำมันอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับอ่าชี้นิ้วให้ดูนะครับตรงนี้เป็นเกจวัดของ ซี เอ็น จี นะครับว่ารถมี ซี เอ็น จี อยู่ขนาดเท่าไหร่นะครับตอนนี้รถมัน ซี เอ็น จี หมดรถจะวิ่งน้ำมันปกตินะครับ นี่ถ้าเรากดไปปุ่ม ซี เอ็น จี นะครับมันจะวิ่ง ซี เอ็น จี นะครับแต่คันนี้ ซี เอ็น จี ยังหมดอยู่ยังไม่ได้เติมนะครับมันเลยกระพริบแบบนี้นะครับ ต่อมาแล้วครับเรื่องคอนโซลกลางนะครับคอนโซลคอนโซลกลางก็จะเป็นตัวสีครีมนะครับแต่กับโครเมียมนะครับแล้วก็สีดำนะครับ หน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอแบบเดิมอยู่นะครับเป็นตัวหมุนนะครับยังไม่ได้จอเป็นจอสัมผัสนะครับ ระบบแอร์นะเป็นแอร์มือหมุนอยู่นะครับตัวนี้ เขายังมี power outlet ให้เรานะครับสิบสองโวลต์หนึ่งจุดนะครับ ระบบเกียร์ของเขานะครับจะเป็นเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ Super ซี วี ที เจ็ด speed ของทาง Toyota นะครับผมบอกเลยว่าเกียร์ของ Toyota คันนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะดีนะครับพอเป็น ซี วี ที นะครับการขับขี่ของลูกค้าจะไหลลื่นไปเรื่อยๆนะครับไม่มีการกระตุกเปลี่ยนเกียร์นะครับ มาพร้อมกับตัว Manual Mode นะครับที่ลูกค้าสามารถ เพิ่มความอรรถรสในการขับขี่นะครับเพียงแค่ขับผลักขวานะครับสามารถขึ้นลงได้ คันนี้ขึ้นได้ถึงเกียร์เจ็ด speed นะครับเจ็ดเกียร์เลย คอนโซลกลางก็เป็นเบรกมือทั่วไปนะครับวางแก้วน้ำได้สองแก้วนะครับที่พักแขนสีเดียวเป็นสีเบจเหมือนกันนะครับสีครีมเหมือนกัน สามารถวางของได้สัมภาระนะครับวางเศษตรงเศษตังนะครับเปิดได้ชั้นหนึ่งก็วางได้นะครับ อันนี้ก็ปกตินะครับวางของได้ปกติ กระจกมองข้างให้เขายังไม่ใช่ตัวกระจกลดแสงออโต้นะครับเป็นกระจกธรรมดานะครับไฟเปิดไฟส่องแผนที่อะไรปกตินะครับ แต่คันนี้สภาพโดยรวมนะครับถ้าเราไม่ติดเรื่อง ซี เอ็น จี นะครับว่าคันนี้เป็น ซี เอ็น จี นะผมบอกเลยว่าคันนี้สภาพก็เป็นรถคันหนึ่งที่สภาพสวยนะครับแต่ที่สำคัญนะครับราคา ประหยัดมากๆนะครับถ้าเทียบกับป้ายแดงนะครับ คันนี้เป็น ซี เอ็น จี โรงงานครับคุณพี่ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาระยะยาวครับเพราะหนึ่งคือมันเป็นที่สามารถเข้าศูนย์ได้เลย เพราะรถมันเป็น ซี เอ็น จี โรงงานอยู่แล้วศูนย์รับประกันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราพามาดูด้านหลังกันดีกว่าว่าเจ้าเบาะสองของคันนี้นะครับ จะสามารถนั่งได้แคบไหม ตอนนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า body รถนะครับจะเป็น body เดียวกับตัว หนึ่งจุดหก ตัวอื่นหรือเป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ body เหมือนกันนะครับไม่มีการตัดเบาะ body นะครับ เบาะหลังนะครับผมบอกเลยว่าเบาะหนังสีครีมเหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างที่จะดูใหม่นะครับเพราะเราทำการเปลี่ยนเบาะมาให้แล้วนะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับไม่มีที่พักแขนนะครับผมต้องแจ้งนิดนึงว่าไม่มีที่พักแขนนะครับจะเป็นตัว belt มาให้ทั้งหมดสามจุดนะครับไม่มีที่พักแขน ด้วยความที่ว่าเป็น Altis นะครับผมบอกเลยว่าข้างในค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับเพราะ segment ไปนี้เป็น segment รถพันแปดนะครับ เรื่องการดูแลรักษา Altis นะครับพี่ไม่ต้องกลัวนะครับผมบอกเลยว่า Altis นะครับเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะทนมากนะครับเพราะหนึ่งคือพี่สังเกตจากแท็กซี่ได้เลยนะครับแท็กซี่มีแต่ Altis นะครับเพราะสามารถซ่อมบำรุงได้ง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาพามาดูด้านหลังของเจ้า Altis คันนี้นะครับว่าด้านหลังของเขานะครับ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมขอ นี่ครับไฟท้ายของเขาครับไฟท้ายยังเป็นตัวเหมือนตัวทั่วไปอยู่นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี คันนี้เป็น แอล อี ดี เลยนะครับจะมีเขียนเลย Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก อี นะครับตรงกลางจะเป็นแถบโครเมียมนะครับ แล้วก็เขายังเขียนนะครับ Advanced ซี เอ็น จี นะครับเอผมบอกนะครับว่าคันนี้เป็น ซี เอ็น จี ครับ ซี เอ็น จี เราก็บอก ซี เอ็น จี นะครับเราไม่มีการโกหกลูกค้านะครับ ด้านหลังของเขานะครับต้องใส่ถังแก๊ส ซี เอ็น จี นะครับเลยมีพื้นที่เก็บของสัมภาระค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแต่ก็ได้อยู่ในระดับหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะให้ดูถังแก๊สของ ซี เอ็น จี นะครับ ถังแก๊สครับค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมบอกเลย นี่ครับให้ดูนะครับวันหมดอายุของถังแก๊สนะครับปีสองห้าเจ็ดหกนะครับพี่ขับได้ยาวๆเลยครับ ปีนี้ปีสองห้าหกห้านะครับพี่ผ่อนเราผ่อนหมดหมดแล้ว หกห้าอีกสิบ อ่าหกห้าอ่าอีกหกเก้าปีอ่ะพี่ นี่ ถังน้ำถัง ซี เอ็น จี ของเขานะครับสามารถบรรจุแก๊ส ซี เอ็น จี ได้อยู่ที่เจ็ดสิบห้าลิตรนะครับผมบอกเลยว่าบรรจุได้เยอะมากนะครับ ถ้าพี่เติมน้ำมันเต็มถัง ซี เอ็น จี เต็มถังนะครับวิ่งได้ไกลแน่นอน เรามาดูจุดเติมของเขาดีกว่า จุดเติม ซี เอ็น จี เขาจะอยู่นี่นะครับอยู่ตรงที่ที่เติมน้ำมันปกตินะครับ อันนี้คือเติมน้ำมันอันนี้เติม ซี เอ็น จี นะครับเวลาพี่เข้าปั๊ม ซี เอ็น จี พี่ก็ อ่าไม่ต้องเปิดไม่ต้องเติมหน้ารถเหมือนแท็กซี่นะครับตอนนี้เติมอยู่ข้างหลังนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูเจ้าห้องเครื่องของท่อ ซี เอ็น จี คันนี้นะครับว่าห้องเครื่องเขาจะเป็นยังไงนะครับไปเราไปดูกันเลย ต่อมานะครับห้องเครื่องของเขานะครับผมบอกเลยว่าเจ้าห้องเครื่องคันนี้ค่อนข้างที่จะดูใหม่มากเลยนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมและรถผมไม่แท้ทุกคันแน่นอนครับสังเกตนะครับผมเพิ่งเปิดแอร์ได้สักพักหนึ่งนะครับสังเกตนะครับระบบแอร์เขาค่อนข้างที่จะดีมากนะครับน้ำเกาะแล้วนะครับเปิดเปิดแอร์เปิดติดรถได้ไปถึงห้านาทีนะครับคันนี้ อ่านี่คือเครื่องยนต์ของเขานะครับบางคนสงสัยนะครับว่าไอ้พวกนี้สีหัวนี่คืออะไรตัวนี้เป็นหัวฉีดแก๊สเข้าเครื่องยนต์นะครับถ้ารถที่ติดแก๊สมาจะมีทุกคันนะครับแต่คันนี้ติดมาจากโรงงานนะครับพี่ไม่ต้องไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยนะครับจากโรงงานเราผมรับประกันว่าปลอดภัยที่สุดปลอดภัยที่สุดแล้ว คันนี้นะครับเป็น Altis หนึ่งจุดหก อี นะครับปีสองพันสิบ สองพันสิบห้า นะครับเป็นตัว ซี เอ็น จี โรงงานนะครับคันนี้นะครับเครื่องยนต์เขามาจากเครื่องยนต์ขนาดเบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้า สิบสี่ นิวตันเมตรนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้เร็วแรงประหยัดน้ำมันนะครับ เพราะเนื่องจากเป็นสองระบบนะครับ เป็นทั้งน้ำมันทั้ง ซี เอ็น จี ได้นะครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าอยากใช้นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าอยากขับน้ำมันนะครับ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนระบบเป็นน้ำมันนะครับ วิ่งน้ำมันเพียวได้ แต่ถ้าเกิดอยากประหยัดนะครับ เราไปเติม ซี เอ็น จี มาแล้วก็สามารถวิ่ง ซี เอ็น จี ได้นะครับ แต่ในยุคน้ำมันแพงแบบนี้ผมแนะนำว่า ซี เอ็น จี ตอบโจทย์มากกว่านะครับ เท่าที่มีเพื่อนรู้จักนะครับเขาเติม ซี เอ็น จี ไปประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ วิ่งได้เกือบประมาณ สองร้อยห้าสิบ โลได้นะ ถือว่าถูกมากเลยนะครับ คันนี้นะครับราคาเปิดตัวของเขานะครับ ราคาออกห้างป้ายแดงเปิดตัวของเขาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผมบอกเลยว่าราคาเปิดตัวเขาแปดประมาณตีแปดแสนเก้าได้นะครับ แต่คันนี้นะครับพิเศษสุดนะครับ ทางราชพฤกษ์กีคาของเรานะครับ ขายเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ประหยัดไปเกือบ สามแสน กว่าบาทนะครับ กับรถปี สิบห้า นะครับ นี่ตอบโจทย์คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ ผ่อนสบายๆเดือนละ หกพัน กว่าบาทเองนะครับคันนี้ ผ่อนหกพันกว่าบาทนะครับ พี่ได้รถ segment เดียวกับ Altis นะครับ เป็น segment ขนาดใหญ่นะครับ เทียบรองมาจากตัวแคมรี่นะครับ ค่าแรงค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับสำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับ ผมแนะนำนะครับคันนี้รถสวยคันนี้นะครับ รถสวยไมล์แท้แน่นอนครับ สำหรับลูกค้านะครับที่อยากทราบเรทการผ่อนนะครับ ว่าใช้เงินผ่อนเงินดาวน์เท่าไหร่นะครับ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามผมได้โดยตรงนะครับ หรือสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าไม่อยากได้ ซี เอ็น จี นะครับ บอกผมได้นะครับพามผมมีทั้งตัว หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัวท็อปสีเทาสีขาว ผมมีหมดให้เลือกนะครับที่ออติสผมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ